มา วันนี้นะครับ จะมาแกะกล่องนะครับ ไฟแช็กนะครับ เป็นไฟฟู่นะครับผมของ Coleman นะครับผม ที่เอามารีวิวนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำรีวิวเลยนะครับผม ลองดูนะครับไฟ นี่นะครับ ไฟงานดีนะครับผม แต่ว่าไฟที่มากับอ่าแก๊สที่มากับตัวไฟแช็กเนี่ย ผมลองแล้วตอนแรกเนี่ย ไฟเบามากเลย ผมว่ามันอยู่ที่แก๊สด้วยนะ พอผมเติมเป็นแก๊สบูก้านะครับ ที่มันเป็นกระป๋องสำหรับ refill แก๊สนะครับผม ไฟแรงเลย ไฟไฟออกแรงเลยครับ แรงมาก เห็นไหมครับ สวยครับงานสวย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ค่อยมีคนรีวิวนะครับสำหรับสาย Coleman เนี่ยควรที่จะมีนะครับผม ลองดูครับใน Shopee Lazada แต่ว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยเหลืออันสุดท้ายละนะครับ เหมาะมากครับสำหรับจุดตะเกียงหรือจุดตะเกียงน้ำมัน หรือว่าจะเอาไว้อ่า burn เนื้อ burn อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผม ขอจบการรีวิวนะครับสำหรับไฟแช็กตัวนี้นะครับผม JetFlame Handy นะครับผม ตัวนี้